หมวดโมนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
เอ่อ คือมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งจัดปาร์ตี้กันบนเรือเนี้ยค่ะ สภาพศพมีการถูกแทงบริเวณกลางเยื่องซ้ายของหน้าอกค่ะสารวัตร ทางเราได้สี่รายชื่อที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วค่ะ
อืม มีใครบ้าง
คนแรกคือคุณซอสแฟนของผู้ตายอะค่ะ แล้วคนที่สองคือคุณออมน้องสาวของคุณซอสค่ะ คนที่สามคือคุณเบลเป็นเพื่อนสนิทกับผู้ตายค่ะ แล้วก็ยังเป็นผู้จัดการส่วนตัวของผู้ตายด้วยค่ะ ส่วนคนที่สี่คือคุณทีเป็นแฟนกับคุณเบลค่ะ
วันพฤหัสเนี้ยเดี๋ยวพี่จะจัดปาร์ตี้บนเรือเลยอยากจะให้ชวนคนสนิทมาปาร์ตี้สนุกสนุกกัน
อ๋อโอเคเดี๋ยวถ้าเจอเพื่อนเดี๋ยวจะชวนให้ ไม่มีอะไรแล้วใช่ปะพี่ซอสพอดีเหม็นขี้หน้าคนแถวเนี้ย
เฮ้ย เป็นไรมากปะ
อะไรเป็นอะไรเอ่ยหนูยังไม่ได้บอกเลยนะว่าใคร
ขอบใจนะแก
ไม่เป็นไร ก็เพื่อนกันนี่เนอะ
เขาก็มีแค่เธออะ จะให้เขาไปหาใคร
ออมไง มึงเลิกตอแหลได้ไหมที
เลิกเบี่ยงประเด็นแล้วเล่ามาได้แล้ว คดีนี้ มีฆาตกรสองคน
แฟนคลับ Official
คืนคืนนี้ของอัศวินโมโหก็อาจจะวีนเธอชอบตบตาตามด้วย
เฮ้ยโต้อยู่ฝั่งไหนเนี่ย ฮะโต้
แถวนี้หรือเปล่าพี่เออ
มัน
อ๋อพี่เลยแล้วพี่เลยแล้วแยกไอ้แยกเมื่อกี้
เอา โอ้ยมึงไม่ดูก่อนล่ะเนี่ยขับรถเลยมันเปลืองน้ำมันเนี่ยช่วงนี้เก้าห้าแพงด้วย
โอเค ถอยก่อน
โมโมด่วนไหนโม โมด่วนไหน
ชนแล้วจะบอกพี่ชนแล้วจะบอก ถอยก่อน
ชนแล้วจะบอกถ้าชนแล้วกูก็รู้ไอ้เหี้ยว่ามันชนแล้วไอ้ชิบหาย ไหนหลังไหนอะโต้ที่เราดูกันไว้อะ เฮ้ย
นี่เปล่า
หลังนี้ปะ
ขวามือพี่
เออเออว่าโอ้โหโต้ ไอ้เหี้ยในรูปกับ
ใหญ่
ของจริงโคตรใหญ่อะไอ้เหี้ยเท่าไหร่วะเนี่ย อ้วนแม่งถึงสิบล้านแน่เลยวะไปลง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  มาโมะมา เอ่อ สวีดัตครับเอ้ยไม่ใช่สวัสดีครับ
ดีครับ
อุ้ย ไอ้เหี้ยกูกลับบ้านแล้วนะไอ้เหี้ยเจอกันเจอกันเหี้ยเสียงโคตรเข้มเลย อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ไอ้ขับไม่ใช่
คือ คนคือคนที่สั่งจองบริษัทนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
อ่าทั้งหมดสองล้านครับ
ททำไมมันถูกจังอะครับ
โอ้
เอ่อผมก็ไม่รู้รายละเอียดมากนะ
มีมีผีหรือเปล่าครับ
ที่นี่
เฮ้ยอย่าไปพูดดิโต้พูดทำไมเนี่ย
ทุกๆอันตราย
ผมรับ
เออว่ะ
ผมผมรับมาอีกทีครับ
อ๋อแบบเป็นนายหน้าใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับ
เออโอเคโอเคนั้นเดี๋ยว
อาจจะมีอาจจะมีประวัติก็ได้
ประวัติพ่อมึงไอ้แว่นไอ้เหี้ยหยอกครับหยอกหยอกครับหยอกครับผมขอโทษครับนั้นผมขอดูข้างในหน่อยนะครับ
เชิญครับ
มานี่มานี่คนมานี่มานี่มานี่เรา
เชิญเลย
โอ้ยแต่สวยนะดูดิโคตรใหญ่อะ อนาคตเราเอาไว้ทำแบบ
โอ้
รายการก็ได้นะ เฮ้ย เฮ้ยมีสระน้ำด้วยทุกคนไปดูข้างหลังดิ
โหกว้างมากไหนไหนไหน
เฮ้ยสระน้ำตูมเอ้า
เว้ย
ไอ้แค่ตื้นเท่าเท่าเอวพี่เองอะ แต่เฮ้ยอันนี้มันยัง
ดีแล้วพี่ว่ายน้ำไม่เป็น
เขายังไม่ได้เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวจมน้ำตายขึ้นมา มันไปดำน้ำเฉยเลยมันตื้นมากเลยพี่แล้วก็อนาคตเราค่อยเอาปูนมาทาก็ได้ปูนซีเมนต์อะ ตาตากระเบื้องตากระเบื้องเหนียวเออ
อ่า
แม่งติดลิขสิทธิ์ ไปอุ้ยชั้นสองอุ้ยเขามีเฟอร์นิเจอร์นิดหน่อยนะ
ว้าว
โหเฮียเขาชอบอ่านหนังสือแน่เลยเต็มเลย
มีหนังสือด้วย
อันนี้เอ้ยไปกี่ชั้นเนี่ยหนึ่งสองสามชั้นที่สามแล้วเนี่ย เฮ้ยอันนี้ทำเป็นแบบห้องทำงานผมก็ได้นะเนี่ยสองฝั่ง
เอาแล้วเหรอ
ห้องเก็บของห้องทำงาน
จริงอ่ะอุ้ยอันนี้น่ากลัวนั่นเนี่ย
แล้วก็โต๊ะ เออสวยนะ โอ้โหชั้นบนสุดดิพี่
สวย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 
ชื่อวิวโคตรสวยดูดิ อุ้ยแต่เย็นๆน่าจะสวยกว่านี้นะเพราะตอนนี้มันยังร้อนอยู่
โอ้
อ๋อไอ้แค่แว่น
จริง
ไอ้แว่นอุ้ย เขาได้ยินเหรอวะ
เฮ้ย
เขาได้ยินเหรอวะ
เฮ้ย
เรียกเขา
ชิบหายละ เฮ้ย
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 เราท้าทายอำนาจนะ
ยายายาลองตกลองตกไม่แต่ตอนเนี้ยในบัญชีผมอะมีอยู่ประมาณสามล้านห้าพี่ถ้าซื้อตรงนี้ก็เหลือสองล้านเอ้ยเหลือล้านห้าตกแต่งอีกสักล้านหนึ่งแล้วก็ผมเก็บไว้ให้ห้าแสนก็ได้ค่าบริษัทเอาปะ
อ่า
ก็ซื้อเลยเนาะ
ดีนะ
เอ้ยแต่เดี๋ยวไอ้บาสอะมันจะมาทีหลังไอ้บาสผมบอกผมแล้วว่ามันตื่นสายแต่ไม่เป็นไรหรอก
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยว เราไปแต่ผมกลัวที่นี่มันมีประวัติอย่างเดียวอะ
นั่นน่ะสิ
ไม่มีหรอกมั้ง
งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อเฟอร์นิเจอร์กันเนาะ เดี๋ยวต้องไปจ่ายเงินกับไอ้แว่นคีแอคข้างล่างก่อน ไป
ไปครับ
แล้วเป็นเสียงหล่อ
เออแม่งชอบแบบสวัสดีครับ
เออ
ผมชื่อตอตตินะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาได้ยิน
เฮ้ย ไปพี่ไปอยู่ไหนกันหมดแล้วเนี่ย
แล้ว
เพ่ โอ้โหลงมาโคตรเร็วอะ
ข้างล่างครับ
ไปไหนเฮียแว่นละไอ้แว่นคีแอคอยู่ไหนวะ
แว่น แว่น
อ่ะเดี๋ยว อ่ะผมสแกนจ่ายครับสองล้าน อ่า เฮียสแกนครับใช่คุณ สมปองหรือเปล่าครับ ใช่ไหมครับไอ้แว่น แว่น
ใช่ครับ
อ๋อโอ้โหเฮียดีเลยกูเคกไอสัตว์นี่ครับโอนมานะครับสองล้านนะครับดูสลิปครับดูครับ
<clears throat> โอเค
โอเคนะครับผมสองล้านก็จ่ายหัวไปได้แล้วครับ
คามุย
เชิญครับ
โอเคครับ
ไปคามุย
บ้านกูบ้านกูหรือกูทื่อแม่งเลยเฮียเข้าบ้านกูอ่ะ อุ้ยแต่ไม่ทุกคนมานั่งมานั่งคุยกันก่อนไหมอู้ อุ้ยแต่ผมชอบ
ร้อนจัดเลย
ชอบโซนนี้จัดเลยแต่ว่ามันสวยนะตอนเย็นๆเรามานั่งปิกนิกกันได้เนี่ยแต่ตอนกลางคืนน่าจะมืดน่าดูตรงเนี้ยเพราะมันมันติดไฟเลยค่อยซื้อไฟแบบ
น่าดู
ไฟไม่เหี้ยหลอนเหี้ยอะไรไม่มีมันไม่มีผี เออมันไม่มีผีไปเดี๋ยวพี่ว่าเราไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เถอะเพราะว่า กว่าจะทำอะไรเสร็จมันก็น่าจะค่ำซื้อเฟอร์นิเจอร์ก็นานแล้วเพราะเราเลิกกันนานด้วย ไปนี่รถผมคันนี้
เราอะ
มาแต่แล้วเฟอร์นิเจอร์อยู่ไหนวะเนี่ย หน้าหรือหลังวะหลังปะ น่าจะหลังแหละ โอเคกลับหัวรถดีกว่าถอยหลังแม่งนานรถมันช้าด้วย แล้วเมื่อไหร่บาสจะมาเนี่ยเออแล้วมันรู้ทางมั้ยเนี่ยบาส ฮะโต้โต้ได้บอกบาสปะเฮ้ย
ไม่
เอ้าแล้วบาสมันจะรู้ทางปะเนี่ย
เดี๋ยวลง จี พี เอส ให้มันตำแหน่ง
เออ ไหนว่าทางไหนวะเนี่ยเอ้าไอ้บาส
อ้าว สวัสดีพี่
โอ้โหนั้นเองมาจอดรถในบ้านเลยก็ได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์กัน
โอเค
นู่นบ้านอยู่ฝั่งซ้ายเองอะซ้ายมือเอง
โอเคโอเคพี่
ไม่ใช่ไปทางนั้นไอ้เหี้ย
อะไร
ทางที่กูมาเนี่ยในซอยบ้านกูเนี่ยในซอยที่กูออกมาเนี่ย
เออ
บ้านหลังสีขาวฟ้า เออไปเลยเดี๋ยวพี่ไป
ขวามือนะ
เจอกันพี่
เจอกันครับเจอกัน อ่ะเฟอร์นิเจอร์อยู่ไหนวะเดี๋ยวนี้มันรู้สึกจะจำผิดนั่นไงนั่นไงเห็นละไอ้เหี้ย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อะไรวะเนี่ยไอ้เกียร์
ไอ้เกียร์
เออเนี่ยเข้าที่เลยแล้วกัน เดี๋ยวว่าทางเข้าอยู่ไหนวะ ทางเข้าอยู่ไหนวะน้อง
ทางไหน
พี่ไม่ได้ไม่ค่อยได้เข้าห้างว่ะ นั่นไงเจอแล้วทางเข้า เฮ้ยเดี๋ยวก็ซื้อพวกเฟอร์นิเจอร์ที่จำเป็นก่อนแล้วกันนะเพราะว่างบเรามีแค่ร้านเดียวกับการ renovate ด้วยเยอะแยะเลย ไป ไอเออบาสแล้ว ไหนไม่อะ
อ๋อโตกำลังไปเอามา
อ๋อโต้ไหนไม่อะน้อง
มาแล้วพี่เออ
โอ้โห นี่แหละ เดี๋ยวว่างๆเราค่อยอันนี้ก็ได้แบบมันแบบเล่นดนตรีกันเนี่ย งบมันเหลือแค่นี้แล้วแบบพี่ก็ซื้อมาได้มาแค่นี้แหละเออ เออแล้วโมโมกับพี่บิวไปไหนแล้ววะ
น่าจะกลับแล้วมั้งพี่
เออว่ะค่ำแล้วเนี่ย โอ้โหดูชั้นบนดิโคตรสวยอะน้องดูดิ ว้าว baby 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 โอ้ เฮ้ยดูดิชั้นล่างอ่ะพี่อันนี้ด้วย คือตอนตอนที่พวกเองยังตกแต่งห้องพี่อยู่อ่ะ พี่ไปจ้างช่างมาอันนี้ละเทปูนละ แล้วก็ไอไอไอที่ดึงๆอ่ะพี่ไปซื้อมาเอง ประมาณสี่หมื่นกว่าบาทอ่ะไอ้ที่โคตรแพงเลย มาเดี๋ยวพี่ลอง test ดูว้าวตุ้ม
ถ้าเจอผีโดดมาได้เลยตุ้ม
เออมันไม่ไม่ไม่มีผีผีที่ไหนพูดติด โอ้ยเฮียชิบหายพี่มีผีเออเราลองมาดูไหมว่าเราแบบ โหล้านนึงอะน้องมาดูดิไม่ใช่ล้านแบบเป๊ะๆนะแบบประมาณ ล้านสองมั้งถ้าจะไม่ผิด
อืม
อ๋อตู้เย็นยังไม่มีของกินเลยค่อยเอามาใส่แล้วกัน ตรงนี้เออว่าพี่ไม่บอกให้ช่างมาต่อสายไฟตรงนี้เลยเนี่ยเพราะว่า มันมืดมากค่อยพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ ค่าต่อสายไฟก็น่าจะอีกแบบหลายหมื่นอ่ะ อืมอันนี้ก็เป็นหมวก อันนี้ก็จะเป็นชั้นนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่านะแบบออกกำลังกายแล้วก็เวลาลูกค้ามาเราได้มาคุยเว้ยตรงเนี้ย เนี่ยแบบเอช เอช นี่ไงแบบเป็นนักมวยอะไรเงี้ยเออ เออแล้วก็นี่เป็นโต๊ะทำงานพวกเองนะ สองคน นี่เอ้ยเดี๋ยว เองโต้เองทำอันนี้ไม่ใช่เองเองทำพ็อปไม่ใช่เหรอวะ ใช่ปะ
อยู่ไหน
ชั้นดัดฟ้าของเองเลยชั้นเนี้ยพี่จะแบบโล่งๆเนี่ยเวลาแบบสั่งพ็อปอะเองเข้ามาทำตรงนี้เว้ย แล้วก็ทำกับบาสสองคนแล้วก็ตรงนี้ก็จะพี่บิวกับโมะทำงานเอกสารไปง่ายๆ เอาถือว่าวันนี้เราก็ ตกแต่งบริษัทเดี๋ยวเอาให้เรามาดูเงินในบัญชีพี่กันไหมว่าเหลือกี่บาทแล้วเงินของบริษัทอะ
ห้าบาท
อ่ะพี่ให้ทายกันสองคนนะบาสทายว่าเท่าไหร่ สามหมื่น เท่าไหร่นะ
พันหนึ่ง
พันหนึ่งเหลือพันหนึ่ง โต้โต้อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยโต้เอาอยู่นี่โต้ว่าในบัญชีพี่เหลือกี่บาทจากสามล้านห้า
สักหมื่นหนึ่งเพราะว่าเราซื้อของเยอะมากเลยแล้วยังไม่ซื้อของติดตู้เย็นด้วยนะ
เออจริง ทั้งหมดที่เงินที่เหลือนะ เงินที่เหลือทั้งหมดคือ
เหลือ
แสน ห้าหมื่นบาท จากสามล้านห้าเหลือแสนห้าหมื่นบาท แต่
ล้านห้า
อีกห้าหมื่นบาทอ่ะเราต้องเอาไปต่อไฟข้างล่างเว้ยแสนหนึ่งก็ของกินก็หมื่นหนึ่งแล้วอ่ะเหลือประมาณเก้าหมื่นของบริษัท โซเดือนนี้พวกเราต้องขยันทำงานกันนิดนึงนะไม่งั้นเราจนแน่
เอ
นั่นแหละนั้นไม่เป็นไรอย่างน้อยวันนี้ถือว่าทำงานดีไปกินเหล้ากันเอ้ยไม่ใช่กินก๋วยเตี๋ยวกันไปพี่พากินก๋วยเตี๋ยว เฮ้ยแต่ลงจอดรถพี่ชอบนะ เอ้ยอยู่ไหนวะทางออกอยู่นี่ลืมหลงหลงไง โอ้ยสวยชอบโซนนี้มากเลยอ่ะ อ้อ แล้วก็กระดิ่งนี่ด้วยมันมันดังยังเนี่ยเพราะพี่ให้ผมมาทำละนี่ไงดังละ ไปไปไป มาพี่พาขับไปขึ้นมาน้อง มาเฮ้ยแถวเนี้ยพี่ไม่ค่อยมาว่ะ โต้หาร้านไหนได้บ้างว่าแบบอยากกินก๋วยเตี๋ยวราเมงอะไรเงี้ย หาร้านไหนดิ เออ
เราเราควรขยายประตูหน้าบ้านพี่
ไอตรงข้างข้างหน้าเหรอ
ไอ้ตังบริษัทเราอะมันดูเล็กมากเลย
อ๋อได้น้องได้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  เออแล้วก็เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะเอาแบบไอ้รั้วกั้นมาด้วยเว้ยเพราะว่ากลัวเวลาแบบมีโจรเข้ามา เธอลองดูความรักที่ผมนั้นมีให้ มันเป็นสิ่งเล็กๆที่คนอย่างผมนั้นมีได้ เธอก็รู้ว่าผมนั้นเป็นคนไม่เอาไหนแต่ถ้าเธอได้มารักกับผมเด็กผู้ชายคนนี้จะไม่ทำให้เธอเสียใจ